สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวอุบลคนบ้านนาคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าสาวอุบลได้หายจากช่องไปหลายมื้อสองมื้อก็ว่าได้เนาะ ก็คือมีปัญหาเล็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องปัญหาโรคแตกสำหรับ อ่า โควิดนี่ล่ะพี่น้องบ่บ่บ่มีหยังเลย นอกจากอ่าโรคโควิดเนาะ แล้วก็สิ่งที่มันรุนแรงที่สุดคือ สิ่งที่รุนรุนแรงที่สุดสุดก็คืออ่า เดี๋ยวสาวอุบล สิ่งที่รุนแรงเฮ็ดให้รุนแรงที่สุดก็คือ สาวอุบลมีหลานมาจากกรุงเทพนะคะพี่น้องค่ะ แล้ว เดินทางมาจากกรุงเทพก็ได้มากักตัว สิ่งที่ชาวบ้านเขารับบ่ได้คือมองเหมือนโรครังเกียจนะคะ อันนี้สาวอุบลบ่ได้บ่ได้ยินไผว่านะคะ แต่ว่าด้วยสายตาที่เขามองเรา เพราะว่าสาวอุบลเป็นคนไปส่งข้าวส่งน้ำให้ให้เด็กเด็กน้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่นกักตัว สาวอุบลเคยเห็นแต่คนอื่นเขาเป็น เคยเห็นแต่คนอื่นเขาอยู่ในจุดจุดนั้นนะคะ แต่นี่ก็สาวอุบลก็มาเผชิญด้วยเจ้าของ เป็นโรคที่คนอื่นรังเกียจ หนูจะขอบอกว่าคุณจะรังเกียจคนอ่าบ่ได้เนาะ สิเฮาสิเฮาสิไปห้ามเขาก็บ่ได้ว่ารังเกียจโรค แต่อย่าไปรังเกียจคน เฮาสิไปห้ามเขาในข้อนั้นก็บ่ได้เนาะพี่น้องค่ะ สาวอุบลอึดอัด อึดอัดในสายตาคน อึดอัดในคำ คำเว้าคำจาคำนินทา ถึงแม้สิได้ยินมานิดๆคร่าวๆนะคะ ได้ยินมาคร่าวๆ แต่เราก็ไม่อยากจะได้ยินนะคะ ซึ่งหนูบ่รู้ว่าเขาเกิดมาเพื่อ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 มานินทาคนหรือเปล่านะคะ สาวอุบลนี่เป็นคนเว้าหนัก ถ้าบ่เว้าบ่เว้าเลย ถ้าได้ด่าด่าหนัก แต่ว่า เบื่อปัญหาค่ะ บ่อยากไปคุย บ่อยากไปเสียเวลาคุยกับปัญหาโลกแตก บ่อยากไปเว้าต่อ อ่า เขาเรียกอะไร ไปพูดพร่ำเพรื่อ อืม บ่อยากไปเว้าโลก คนอื่นเห็นเรา แนมเรา แล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่หนูนี่คิดที่สุดก็คือว่า หนูได้ยินคำมาว่า อ่า หน้าบ้านเนี่ยอย่าเข้าไป โรคมันหลาย อย่าย่างไป โรคหลาย นะคะ หนูรอวันนั้น หนูรอวันที่หนูจะได้เดินทางกลับกรุงเทพนะคะ หนูรอมื้อนั้นนะคะ รอมื้อที่สิได้เดินทางกลับกรุงเทพ หนูเกลียดที่สุดคือการคนนินทาลับหลัง หนูเกลียดที่สุดคือการซุบซิบ แต่หนูก็ได้ยินมาคร่าวๆนะคะ เราก็ไม่ระบุ หนูเข้าใจค่ะว่าทุกคนมันก็ต้องกลัวกันหมดนะคะ ทุกคนเขาก็กลัวกันหมด หนูเข้าใจ แต่การที่แนมคนเนี่ยมันเหมือนคนรังเกียจกันมากกว่านะคะ สาวอุบลสิไปไสมาไสนี่ บ่ได้ บ่ได้ออก นอกจากเฮ็ดกับข้าวก็ไปส่ง บ่ได้ไปไสนะคะ คนที่รังเกียจกันนี่ มัน มันส่ง มันส่งให้บัน ให้ ให้คนบั่นทอนจิตใจ มันส่งผลให้คนบั่นทอนจิตใจ ถ้าการที่คุยกันแล้วมาซุบซิบนินทากันส่ง อ่า ให้ทำให้คนอื่นบั่นทอนจิตใจ ถ้าเป็นหนูหนูบ่เฮ็ดนะคะ ถ้าเป็นหนูหนูบ่เฮ็ด เพราะว่าหนูเกลียดนะคะพี่น้องค่ะ ไม่อยากจะเข้าไปใกล้ ไม่อยากจะ คือบ่อยากมาก็บ่ บ่ว่า บ่มีไผว่า บ่อยากผ่านหน้าบ้านสาวอุบลก็บ่มีไผว่าค่ะ สาวอุบลก็บ่ได้ว่า แต่บ่สมควรที่สิไปเว้า เพราะว่าสาวอุบลก็บ่มีโรคมีภัย บ่ บ่ได้ไปติดไปหยังมา แค่หลานเพิ่นไปมา มาแต่กรุงเทพ เพิ่นอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แล้วเพิ่น แล้วคนที่เขาติดมาเขาก็รักษาเขาก็หาย เพราะฉะนั้นคุณก็อย่ารังเกียจกันนะคะ มันบ้านเดียวกันพี่น้อง อย่ารังเกียจกันเถาะนะคะ รังเกียจโรคอะ ทุกคนมันก็ต้องรังเกียจกันหมด บ่ว่าไผไผก็บ่อยากติด แต่ว่านี่มันเหมือนการกิริยามารยาทเหมือนคนรังเกียจกัน โอ้คันปาก ค่ะ กิริยามารยาทคือคนรังเกียจเกลียดชังกันนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสาวอุบลก็บ่อยากพบบ่อยากพ้อสิ่งที่แนวนี้เนาะ ยังบ่ทันกินข้าวอยู่พี่น้อง น่าสิผัดกะเพรากินมื้อแลง ยังไม่ได้หุงข้าวนะคะ เริ่มสิหิวๆแล้วล่ะ เดี๋ยวสิออกไปเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์นะคะ พี่น้องค่ะ เหนื่อยจ้ะ แทบจะไม่อยาก คุมื้อนี้สาวอุบลบ่อยากแนมเบิ่งหน้าไผ บ่อยากแนมเบิ่งหน้าไผ บ่อยากเว้านำไผ แค่ได้ยินว่าคนคนนั้นน่ะ นิสัยเป็นอย่างงี้อย่างงี้ก็บ่อยากแนมล่ะค่ะ หน้าก็บ่อยากแนม ซังเนาะ บ่อยาก บ่ บ่ สาวอุบลเป็นคนบ่มักการให้คนอื่นมาเห็นคนอื่นมานินทากัน มันบ่แม่นความสุขของเรา หรือว่าสิเป็นความสุขของเขาหนูก็บ่รู้นะคะ สาวอุบลเป็นคนที่บ่ บ่เว้าเรื่องจอกแจก ถ้าคุยแล้วมันหนัก เอาเหตุและผลมาคุย เออ ถ้าเจ้าพวกเจ้านินทา เออ ถ้าจะพวกเจ้ารังเกียจไทข้อย เจ้าก็บ่ต้องมา ก็บ่ได้ผ่านก็บ่ได้ว่านะคะ บ่ได้ผ่านบ่ต้องผ่านก็บ่ว่า แต่ถ้า ถ้าเป็นไปได้ อย่า อย่าพูดดีกว่า มันทำให้คนอื่นบั่นทอนจิตใจ ถ้าคิดว่าเขาได้ยินแล้วมัน มันทำให้เขาบั่นทอนจิตใจ อย่าพูดกันเลยดีกว่าเนาะ อืม หนูเห็นน่ะ เขาติด covid มาเขาก็รักษาหายค่ะ มันอยู่ที่ภูมิต้านทานของคน หรือว่าบุคคลคนนั้นมีโรครุมเร้านะคะ มีโรครุมเร้าเนาะพี่น้องค่ะ เหนื่อยใจ หนูนอนบ่เต็มที่มานี่สองมื้อสามมื้อแล้ว คิดอยากนอนอยู่ หนูบ่เข้าใจนี่หนูมาสัมผัสอยู่บ้านเจ้าของ ปีหนึ่ง น่าจะถึงปีแล้ว รับบ่ได้ค่ะ รับ รับบ่ได้หยัง รับบ่ได้ในการคนนินทากันนะคะ คนนินทากัน ถ้าสาวอุบลเห็นสาวอุบลสิหมั่นไส้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ หนูมาสั้นๆนะคะพี่น้องค่ะ อาจสิบ่เป็นอัน อัน อันนี้เท่าใด เพราะว่าหนูเพลียๆ หนูขอนอนแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ